สวัสดีค่ะ โป๊ดได้ทำวิดีโอฝึกทักษะการฟังวิดีโอแรกไปแล้วนะคะ Dictation หนึ่ง วันนี้มา Dictation สอง กันนะคะ เข้าไปที่เว็บ Rong-Chang นะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ ถึงข้อที่ สิบแปด Beginners Dictation นะคะ แล้วเราก็คลิกที่ Dictation ข้อที่หนึ่งนะคะ หนึ่งถึงยี่สิบ นะคะ Dictation สอง สำหรับเริ่มต้นนะคะ แต่ละข้อเนี่ยจะมีให้ฟัง ห้า ประโยคนะคะ ข้อความส่วนใหญ่ ห้า ประโยคเนี่ยจะเป็นเรื่องต่อกันนะคะ เป็นเรื่องต่อเนื่อง เป็นเรื่องเดียวกันนั่นเองนะคะ เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง เริ่มกันเลยนะจ๊ะ
Joe helps customers find things. Joe helps customers find things.
ได้ยินเสียง S ชัดมาก Joe helps customers customer นี่แหละ เป็นพหูพจน์หรือเอกพจน์ เดี๋ยวโบจะฟังอีกทีนะคะ แล้วก็ find things
Joe helps customers find things.
พอได้ยินเสียง S ด้วยนะคะ เรามาดูที่ show answer กันเลยนะคะ เพราะเรามั่นใจ Joe helps customers find things ถูกจ้า ข้อที่สองนะคะ
Customers always think they're right. Customers always think they're right.
Customer พหูพจน์นะคะ มีเสียง S always คำว่า always นะคะ ถ้าเราไม่ได้ยินเสียง S ไม่มีปัญหานะ เพราะเราสะกดคำ always ถูกนะคะ always มี S เสมอนะคะ เป็นคำสะกดของเขา think they are right ทำไมพี่โอ๊ตถึงใช้ they are เพราะว่าพี่โอ๊ตรู้ว่ารูปประโยคเนี่ย เขาจะเป็น they right เฉยๆไม่ได้ แต่เสียงที่เราได้ยินเนี่ย เราไม่ได้ยินเออนะ ฟังกันอีกทีนะคะ
Customers always think they're right.
เราจะได้ยินแค่ they right they right เพราะเราไม่คุ้นเคยนะ โปรดแนะนำนักเรียนโปรดว่าให้นึกถึงรูปแบบประโยคและการใช้คำด้วย ก็เป็นการทบทวนพื้นฐาน grammar ไปในตัวนะคะ ใครที่พื้นฐาน grammar แป๊ก เราก็จะแป๊กนะจ๊ะ คราวนี้มาดูซิว่าได้ไหมโปรดก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทาดา ถูกต้องแล้วครับ เห็นไหม they right เพราะจะเป็น they right เฉยๆไม่ได้นะคะ ตรงนี้ต้องมี verb to be ด้วยไง they are right นะคะ ต่อไป
People ask about products in the store.
โป๊ได้ยินคำว่า ask มี s ด้วย แต่คำว่า people นี่พื้นฐาน grammar นะคะ people เป็นพหูพจน์ verb ไม่มี s เพราะฉะนั้นมาเดากันอีกทีว่าอาจจะเป็น past tense หรือเปล่า
People ask about products in the store.
เสียง s คือเสียง s ที่เป็นตัวสะกดเฉยๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น people ask about product in the store product เนี่ยโบ๊ทคิดว่าในร้านเขาก็ต้องมีสินค้าหลายอย่างแหละ ถ้าเรายังไม่อยากโชว์ answer นะคะ เรามาเช็คกันก่อน ถ้ามีคำผิดเขาจะไฮไลท์สีเหลืองให้เรานะคะอ่าปรากฏว่าป้าโอ๊ตถูกจ้าเก่งมากปรบมือ <laughs>
He gives back money for returns. He gives back money for returns.
ประโยคนี้นะโป๊จำได้ว่าโป๊อะทำผิดตอนทำกับนักเรียนนะ เพราะโป๊ได้ยินคำว่า gives มี s นะ แต่คำเฉลยเป็น gave คุณลองฟังกับโบ๊ทดูนะ
He gives back money for returns.
เห็นไหม he gives back money for return อ่ะโบ๊ทจะเอาตามที่โบ๊ทได้ยินนะ gives back money for return แต่โบ๊ทจำได้ว่าคำเฉลยมันคือ gave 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 มันก็ไม่ใช่เสียง s อยู่ดี อ่ะเราใช้คำว่า check นะคะ เขามี underscore ของเราตรงนี้ เขาบอกว่า your answer is partly wrong คือมันมีบางส่วนที่ผิดอ่ะโป๊จะใช้เป็น full stop ดูนะ แล้วเช็คใหม่ ก็ยังผิดอยู่ดีเห็นไหม he gives back และถ้าโบ๊ทเปลี่ยน แต่โบ๊ทได้ยินเสียงเป็น give ไม่ได้เป็น gave he gave back อ่ะ อันนี้ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่เลยโป๊เอาของโป๊อย่างเดิม he gives back money ดูซิว่ามันผิดตรงไหน he gives back money for returns อ๋อ มันผิดที่ returns ต้องมี s นี่เองนะคะ นิดเดียวอ่ะ นิดเดียว ต้องกลับไปฟังอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยฟังเพราะมันกลับไปไม่ได้ <laughs> อ่ะข้อสุดท้าย
He plans to quit in a few years.
อันนี้ได้ he plans ชัดมาก to quit in a few years นะคะ quit คือเลิก ล้มเลิก ไม่ทำแล้ว อย่างนี้นะคะ He plans to quit in a few years เก่งมากอ่ะกลับไปนะคะโบ๊ทจะไปดูซิว่าข้อสี่เนี่ยยังไงนะคะ ย้อนไม่ได้ต้องไปที่หน้าแรก แล้วก็ข้อที่สี่
He gives back money for returns.
อ๋อ เห็นไหม return เสียงข้างหลังเสียง S เขามีนะคะโบ๊ทหูเพี้ยนไปเอง <laughs> ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนขยันฝึกนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาฟัง Dictation สาม ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บาย.